ก็เหมือนยังติดลมอยู่นะ สองแสบของเรา เออ ไม่อยากลงจากเวทีหรืออยากลงจากเวทีหรือยังไง เอาดีๆ ยังต่อจ้า ร้องต่อ อะไรก็แล้วแต่ เหมือนจะแกล้งนักดนตรี แต่เขาไม่เล่นด้วยไง เล่นกันสองคน อืม เอาสิ ร้องต่อไปเลย อยู่ทั้งคืนไปเลย อืม จะได้ไม่แยกกันเนาะ น่ารัก สองแสบน่ารักมากทุกคน เอ็นดูเอ่อผู้จัดนั่งรอเลยจ้า เมื่อสองแสบยังติดลมอยู่ จะถ่ายรูป แต่สองแสบยังติดลมอยู่จ้ะ บอกเลยความน่ารักของเขา เวลาเขาอยู่ด้วยกันก็จะ feel นี้ละจ้ะ
ที่เธอมาหาจา
กลับมาหากัน
เขาก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย
พันห้าพันห้า
เจ็บและช้ำต้องช้ำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ
ว้าว เฮ้ ย
จากเชียงรายไปขายตัวอยู่สุไหงโกรง ถึงใครๆรังเกียจเหยียดยาตัวเธอ
ผู้จัดกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมา
พี่ยังรักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้มึงเมา
อยู่ทางนี้พี่ทำงาน
ทำนาทำสวนทำไร
ทำนา เพื่อเก็บเงินไว้ไปใช้เธอ
คืนไป
คืนมา
เอาขึ้นมาขึ้นมา อยู่โรงพยาบาลนั้นแสนยากเข็น ไม่มีใครเห็นใจพวกเรา ไม่มีคนที่ไร้ยาขา เราเลยไม่คิดจะรักใคร เมื่อไม่มีใครเข้าใจไป
กูเป็นผีโรงเย็นแล้วเนี่ย
ชอบมองไปในแง่เออไม่ใช่ไม่ไม่ต้องต้องกูชอบมองนุกในแง่ไม่ดี ชอบเหยียบยามนุกไปจริงนัก
เมื่อกี้ยังบอกนุกอยู่
เศร้าใจ สิ้นดี ลงรัก เอฟ ซี สักคน
โอ้โหไม่รักทุกคนด้วยนะอุ้ยลำเอียงว่ะ
เขาไม่สนใจนุกปาย
รักทุกไปไปด้วย
ชีวิตจำนุกปายต้องเศร้า
นุกไปมาอีกแล้วครับผม
เพราะเราเป็นผีลงหยอก
ปีโรงเย็นปีโรงเย็น
มึงเอาเอาแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยพอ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  เบิร์ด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  ถอดกีตาร์เลย เอา กลับบ้านนะเดี๋ยวนะ ฮะ
ฮัลโหล
ก็ไทยเลยดิไทยก็ไปเลยดิ
ทายจะสองคนหนึ่งเตะพวกเขาก็ถ่าทายอยู่ไหม
อ่ะผู้จัดขอไทยแล้วยกหลังเราถ่ายแล้วใช่ไหมกับผู้จัดข้างหลังใช่ไหม
กันร่วมเนี่ยร่วมหนาไปที่นิดนึงที่เฝ้าแท้
เอาบัวลอยโคติกเหรอ บัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าแล้วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยขึ้นบ้างไหมนกคิดคำหนึ่ง บัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่ม
ตาเทหลังคงเธอเธอตาตาลูกปลาแม่ไม่โซฟาตะเฉียดชัยล้ำค่าดังทรงยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว
ว่าเว
เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอย
ไม่ต้องเสียไป
อาอยู่ยามาคสาบรรเทา
ต่างหาก
ที่ว่าผู้ทำทำไม่ทำไม่สอน
ทำไมพ่อมามาร้องกับน้องอ่ะ
รับใช้ชาติพี่น้อง ทหารอดทน
เป็นคนหนักเบาออกสู้
เบาสู้
อุตส่าห์มานักอดทน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนมุ่งแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ
ใจ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกเจ ส่งกระใสขึ้นเขินมา
อยากใกล้ชิด
ยันเจ้าสิมีลูกตีกับบ่ได้สิกับบุญได้ใด
สวดทรง องค์เอวเบิดอลังการสร้างคักอีหลีถนอมวาสนาของไอ้หน่อยนะได้ไหมคนดี หนุ่มบอนชาตินี้สิบบายสี รับนาง
บัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากมาเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมว่าหนูคิดคำหนึ่งถึง
เธอจะไปทางไหน
ตา
ไป
ไปไปกันหูจาไม่
มหาต้อยมาตั้งแต่ตื่น
มันเมาหรือบัวเบิดน้ำ
โอ้ยพ่อเถอะคุณสิกลับบ้าน
เออ
แค่ยังคอยเช็ดให้
โอ้ยสาธุ
โอ้ย
เออเออ
อย่าไปไปไปอย่าไปไปใจเย็นใจเย็น
อ่ะเดี๋ยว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  เดินทางไกลเดินทางไกล
พี่ใจเย็นเลยใจเย็น
พรุ่งนี้เดินทางไกลพรุ่งนี้เดินทางไกล
เอาเอาไปเก็บพี่ด้วยน้องไป
เอาไปลงไปเดี๋ยวเอาแยกก่อนแยกก่อน เอ้ยไปสูบข้าวมาไปสูบข้าวมา
มิสแกนไปปะ ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่าด้านล่างถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ไปไหม ไปไปไป